ราคาขายส่งผักและผลไม้ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ราคามีขึ้นมีลงได้ตามคุณภาพของผลผลิตแล้วด้วยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ ช่วงท้ายคลิปจะมีวิเคราะห์ราคาผลผลิตย้อนหลังไปหนึ่งปีว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่จุดสูงสุดต่ำสุดของแต่ละปีหรือยังครับ อย่าลืมดูกันจนจบด้วยนะครับ มาดูราคาขายส่งผักและผลไม้นะครับ ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี ประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคานี้เป็นราคาขายส่ง ส่วนราคาขายปลีกหรือราคาหน้าสวนก็มีเพิ่มขึ้นลดลงตามแต่ละพื้นที่ครับ เริ่มต้นได้ที่กะหล่ำปีเขียววันนี้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบหก บาท ราคาเพิ่มขึ้น หนึ่ง บาท ขึ้นช่ายวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กุ้ยช่ายดอกวันนี้กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หกสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง บวบเหลี่ยมวันนี้กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบหก บาท ราคาลดลง สอง บาท ผักกวางตุ้งดอกวันนี้กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสี่ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกวางตุ้งธรรมดาวันนี้กิโลกรัมละ ห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดขาวลุยวันนี้กิโลกรัมละ สิบเจ็ด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบเจ็ด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดหอมวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักกาดแก้ววันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้าสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง พาสเล่วันนี้กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปดสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ผักบุ้งจีนวันนี้กิโลกรัมละ แปด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะเขือเทศผลใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ แปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สอง บาท มะเขือเทศราชินีวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้าสิบ บาท ราคาเพิ่มขึ้น ห้า บาท มะเขือเปราะวันนี้กิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสอง บาท ราคาลดลง สอง บาท มะเขือม่วงวันนี้กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาลดลง หก บาท มะเขือยาววันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบแปด บาท ราคาลดลง สี่ บาท มะเขือพวงวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้าสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระจีนวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบสี่ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มะระขี้นกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบแปด บาท ราคาลดลง สี่ บาท มะละกอดิบวันนี้กิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ เจ็ด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สาม บาท เห็ดฟางวันนี้กิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หนึ่งร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้าต้นวันนี้กิโลกรัมละ หก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ หก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง คะน้ายอดวันนี้กิโลกรัมละ สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงกวาวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท เทียบก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาเพิ่มขึ้นสี่บาท แตงร้านวันนี้กิโลกรัมละสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบสองบาทราคาลดลงสองบาท ถั่วฝักยาววันนี้กิโลกรัมละสิบสี่บาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบสามบาทราคาเพิ่มขึ้นหนึ่งบาท ถั่วพูวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กะหล่ำดอกขาววันนี้กิโลกรัมละสิบแปดบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบแปดบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายหัววันนี้กิโลกรัมละยี่สิบหกบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบหกบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กระชายซอยวันนี้กิโลกรัมละสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ตะไคร้วันนี้กิโลกรัมละเก้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สิบบาทราคาลดลงหนึ่งบาท ต้นหอมวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดสิบบาทราคาลดลงสิบบาท ผักชีไทยวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นยี่สิบห้าบาท มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ลูกละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เทียบกับเมื่อวานนี้หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ราคาเพิ่มขึ้นสิบสตางค์ ลูกมะกรูดวันนี้ลูกละแปดสิบสตางค์เทียบกับเมื่อวานนี้แปดสิบสตางค์ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบกระเพราวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบห้าบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาลดลงห้าบาท ใบมะกรูดวันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง ใบแมงลักวันนี้กิโลกรัมละยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาลดลงสิบบาท ใบโหระพาวันนี้กิโลกรัมละสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ยี่สิบห้าบาทราคาลดลงสิบบาท ใบกุ้ยช่ายวันนี้กิโลกรัมละสามสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกไทยอ่อนวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกจินดาเขียววันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบห้าบาทราคาลดลงห้าบาท พริกจินดาแดงวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกกะเหรี่ยงวันนี้กิโลกรัมละแปดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้แปดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกขี้หนูสวนใหญ่วันนี้กิโลกรัมละสี่สิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้ห้าสิบห้าบาทราคาลดลงสิบบาท พริกขี้หนูสวนเล็กวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาลดลงสิบบาท พริกยำเขียววันนี้กิโลกรัมละสามสิบห้าบาท เทียบกับก่อนหน้านี้สามสิบห้าบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง พริกยำแดงวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบห้าบาทราคาเพิ่มขึ้นห้าบาท พริกหยวกวันนี้กิโลกรัมละห้าสิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หกสิบบาทราคาลดลงสิบบาท กระเทียมไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทเทียบกับก่อนหน้านี้เจ็ดสิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง หอมแดงไม่ตัดหมวดวันนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เทียบกับก่อนหน้านี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยไข่สุกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบแปด บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยน้ำว้าวันนี้หวีละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง กล้วยหอมวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฝรั่งกิมจูวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามสิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง สาลี่น้ำผึ้งวันนี้กล่องละ สี่ร้อย บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สี่ร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แอปเปิลจีนลังเล็กวันนี้กล่องละ สามร้อย บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สามร้อย บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมกินรีวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบหก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง แตงโมซอนย่าวันนี้กิโลกรัมละ สิบหก บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบหก บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง เผือกหอมวันนี้กิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบแปด บาท ราคาเพิ่มขึ้น สี่ บาท มันเทศวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มันต่อเผือกวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบ บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกเล็กวันนี้กิโลกรัมละ สิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สิบสอง บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ฟักทองลูกใหญ่วันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาลดลง สอง บาท ฟักทองญี่ปุ่นวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สี่สิบห้า บาท ราคาเพิ่มขึ้น ห้า บาท ส้มเขียวหวานเบอร์ศูนย์วันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบสอง บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ยี่สิบห้า บาท ราคาลดลง สาม บาท ส้มโชกุนเบอร์เจ็ดวันนี้กิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ ห้าสิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส้มสายน้ำผึ้งเบอร์ห้าวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท เทียบกับก่อนหน้านี้ สี่สิบห้า บาท ราคาไม่เปลี่ยนแปลง มาดูวิเคราะห์ราคาผักย้อนหลังกันนะครับ วันนี้เป็นคิวของพริกจินดาแดง เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปีที่แล้ว จนถึงปัจจุบันวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกา มาดูราคาย้อนหลังกันนะครับ ราคาย้อนหลังเนี่ยเคยลงไปอยู่ต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ส่วนราคาสูงสุดเนี่ยเดือนที่แล้วครับ เดือนตุลาคมอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทเลยทีเดียวครับ ส่วนราคาปัจจุบันเนี่ยหลังจากที่ขึ้นมาจุดสูงสุดก็ลงมาอย่างรวดเร็วนะครับ มาอยู่ที่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ราคาเดียวกันของช่วงปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ เจ็ดสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ย สี่สิบ บาทนะครับ ราคาต่างกัน สามสิบ บาทนะครับ ราคาเนี่ยสังเกตราคาของพริกจินดาแดงนะครับ ดูจากกราฟนะครับ ราคาฐานเฉลี่ยของพริกจินดาแดงเนี่ยช่วงก่อนๆเนี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ราคามาถึงในแนวนี้ก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับ ส่วนราคาฐานถัดไปก็คือราคาที่ ห้าสิบห้า บาท หลังจากที่ราคา พุ่งจากฐานจาก ห้าสิบห้า บาทเนี่ยไปร้อยกว่าบาทเนี่ยแล้วราคาก็ตกมาอย่างรวดเร็วเนี่ยก็มาอยู่ที่ราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปเลย หลังจากนี้ราคาเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ที่จะไปหาราคาที่ หนึ่งร้อย กว่าบาทอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าถ้าจะลงก็ ลงมาหาที่ ห้าสิบห้า บาท แล้วก็ สามสิบ บาทถัดไป ราคาเนี่ยถ้าจะขึ้นได้เนี่ยอาจจะมีปัจจัยหลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นไปได้ว่าพริกจากประเทศเพื่อนบ้านครับจากพม่าเนี่ย เข้ามาในประเทศเราไม่ได้ทำให้ราคาพริกในประเทศเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็นผลดีต่อพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกพริกทุกท่านนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่จะเข้ามาปลูกในช่วงนี้ก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ ราคามัน ค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ถ้าอยากจะเข้ามาปลูกก็น่าจะรอราคาให้มันลงมาต่ำๆอีกสักนิดนึง อาจอยู่ในช่วงของราคาฐานของมันที่ประมาณ ห้าสิบห้า บาทหรือ สามสิบ บาทค่อยพิจารณาดูอีกที ส่วนใครที่ปลูกแล้วแล้วก็ ทยอยเก็บตัดขายได้เรื่อยๆช่วงนี้ก็คงจะได้ราคาดีเลยทีเดียวนะครับ ที่เอาราคามาให้ดูเนี่ยไม่ได้ฟันธงนะครับ จะขึ้นจะลงเพียงแต่ว่าเอาราคาเหล่านี้ มาให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้ใช้เป็นราคาอ้างอิงในการที่จะเริ่มวางแผนการเพาะปลูก อาจจะสลับหมุนเวียนปลูกไปพืชไหนที่ได้ช่วงเวลาเหมาะก็เข้าปลูก ราคาอันไหนที่สูงๆแล้วก็ต้องชะลอกันไปหน่อยนะครับ โดยเอาข้อมูลเหล่านี้มาพิจารณา ถ้าใครไม่มีเวลามาดูข้อมูลเหล่านี้ ก็กดติดตามกดสั่นกระดิ่งช่องไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารในครั้งต่อไปขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะครับ